สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M5000 SU มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับ ราคาไม่แพงนะ ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทครับ 335,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรเบอร์เดิมนะ 081-365-5997 ครับ 08160523 7 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับครับภาพสวยๆดูสะดือครับ สะดือก็ไม่มีรอยปัดเหมือนกันนะครับ ยังคาปอกอยู่เลยนะครับ 7040ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ550,000 บาทนะ โอเคไปเลย 335,000 บาทครับคันนี้ครับยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ รุ่นนี้ไม่มีหอนครับเดินหน้าอีกรอบนึงครับ โอ้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ